สวัสดีค่ะพี่น้องขาลงรถเมล์แล้วเนาะตอนนี้ยังไม่ถึงบ่าย 2ดีเลยอ่ะ <laughs> เหลือเวลาเนาะก็จะเดินไปเรื่อยๆนะคะ จะไม่ขึ้นรถเมล์อากาศกำลังสบายเลยดูครึ้มๆแต่ฝนคงไม่ตกเนาะตอนนี้มาอยู่ที่หน้าโบสถ์แล้วนะคะ นี่ ลมเย็นจ้อยๆ ท้องฟ้ามืดครึ้มเหมือนฝนจะตกแต่ก็ไม่ตกนะคะ ถ้าจะขึ้นรถเมล์ตรงนี้ หรือจะขึ้นรถเมล์ดี ไปอีก2ป้ายเนาะมันก็ไม่ไกลเดี๋ยวเดินแล้วกันเนาะจะได้ชมวิวไปด้วยนะคะ ไม่เดินขึ้นไปทางโรงแรมอันนี้มาอีกทางหนึ่ง วันนี้มาทำอะไรเดี๋ยวไปโรงพยาบาลด้วยกันนะคะ ตอนนี้ได้เข้ามานั่งรอต่อคิวแล้วนะคะมานั่งรอเดี๋ยว รออีก20นาทีเนาะมาถึงเร็วก็จะเข้าไปกดคิวถามว่าเราจะขึ้นไปชั้นไหนสำหรับไปสแกนหัวนะ เพราะครั้งที่แล้วสแกนขามันอยู่ชั้น3มันน่าจะอยู่ที่เดียวกันเปล่า <laughs> ตื่นเต้นอยู่เหมือนกันนะคะเพราะว่าหมอบอกว่า เข้าเครื่องสแกนไม่ใช่เรื่อง ของเล่นเนาะเพราะมันเป็น แรงของไฟฟ้านะคะตรวจหัว มาดูกันนะคะพี่น้องคะ มารอตรงนี้ตอนนี้เพิ่งจะ2 โมงกว่าหน่อยๆ <laughs> กำหนดเข้าไป 2 โมงครึ่ง แล้วเขาก็จะต่อเนื่องส่งไปข้างบนถึง3 โมงสามีจะเข้ามา 2 โมงครึ่งนะคะหลังจากที่ทำงานเพราะว่าสามีทำงานอยู่ใกล้ๆไม่ไกลเนาะ ก็มาตามผลกันค่ะตื่นเต้นตุ๊บตับตุ๊บตับกับยายจ๋านะคะพี่น้องคะการเข้าโรงพยาบาล จะต้องป่วยไหมนะ หรือว่ามาตรวจสุขภาพเฉยๆแล้วผลได้รับกลับมาทีหลังจะเป็นยังไงเราก็มาดูกันอีกทีเนาะหันไปดูบรรยากาศนะคะ ทางเข้าเขากำลังทำใหม่ต้องเข้าด้านหลังนะคะ อันนี้เนาะ ตอนที่ยายจ๋า ฉีดซิลิโคนใส่สันหลังก็มาที่นี่เนาะ ประมาณชั้น3นะคะนั่นแหละทางไป เดี๋ยวเขาจะแจ้งตรงนี้อันนี้ เรานั่งรอโอ้โหแต่ว่า เขามี นั่งเป็นลานตรงนี้ทำให้ดีมากมีร่มด้วยนะคะเสียดายยายจ๋าไม่ได้เอาไม้กันสั่นมาพี่น้องคะ เงียบๆ <laughs> แต่เข้าไปข้างในต้องใส่หน้ากากนะคะมีคนแก่ที่เขาอยู่โรงพยาบาลก็มานั่งอ่านหนังสือพักผ่อนอยู่ตรงนี้บางคนลงมาพร้อมสายยาง เนาะมานั่งรีแลกซ์อยู่ข้างล่างนะคะอันนี้เป็นลาน เพื่อพักผ่อน เข้าโรงพยาบาลเมืองนอกไม่เหมือนเมืองไทยนะคะเมืองไทยเนี่ยเข้าไปกลิ่นยากู้ที่นี้ธรรมชาติธรรมดากลิ่นไม่รุนแรงแต่ <laughs> เนาะคำว่าเข้าโรงพยาบาลก็หมายความว่าคนป่วยใช่ไหม <laughs> นั่นคือความรู้สึกเนาะก็ รอติดตามนะคะรอติดตามกันว่าเป็นยังไงนะไว้เจอกันจ้า เข้าไปข้างในเราต้องใส่หน้ากากนะคะพี่น้องคะตอนนี้ Afspraak ง่ายมากเลยเนาะเราใช้บัตรประชาชนกดเข้าไปในเครื่อง นะคะเป็นครั้งแรกเลยช่วงโควิดก็สะดวกสบายขึ้นแต่ก็มีมาดามคอยช่วยเนาะ ปกติเราจะเดินเข้ากัสซ่าแล้วก็ส่งไอ้จดหมายของ นัดของโรงพยาบาลใช่ไหมแต่วันนี้ ยายจ๋าใช้บัตรประชาชนเสียบเข้าไปที่เครื่องนะคะสามีพูดคร่าวๆแล้วแหละเนาะบอกไว้ล่วงหน้าแล้วล่ะ เราก็เพิ่งครั้งแรกแต่เราไม่เข้าใจเราก็ถามเขาเขาก็มายืนบอกนี่เลยนะคะ เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบน ด้วยกันเนาะการตรวจสุขภาพที่นี่นะคะเตรียมพร้อมหนึ่งอุ่นใจคือสิ่งสำคัญใช่ไหมไม่ต้องมีเงินสำรองนะคะ มาดูกันเนาะเดี๋ยวสามีก็มาแล้วแล้วเดี๋ยวจะขึ้นไปพร้อมกันมีเวลาอีกครึ่งชั่วโมงจ้า ไม่ได้กลัวแต่ตื่นเต้นอยู่ <laughs> จะเอาค่อยไปเข้าเครื่องแบบไหนนะวันนี้นะคะรอบที่แล้วเข้าเครื่องช่วงครึ่งตัวก็คือช่วงขาลงมาหาเอวเนาะตั้งแต่ขาเข้าไปแต่รอบนี้เอาส่วนบนนะคะเอาแต่หัว <laughs> ตื่นเต้นค่ะแต่ไม่กลัวนะคะขอบคุณทุกกำลังใจเนาะ เหมือนจะเกตของธนาคารเลยของ airport เลยนะคะเราก็จะไปกรุ๊ป B เนาะตัว B นะคะตามไปจ้า มาแล้วนะคะมาจากที่ทำงานแล้วมาฟังผล <laughs> Dag papa. Dank je wel. Allee, kom binnen. Ja, ik heb alles zo gemakkelijk. Gewoon met machine. Kijk eens hier. Dank je wel, papa. <laughs> ตามฝรั่งไปนะคะยายจ๋าเห็นแล้วล่ะอย่า อยู่เคียงคู่กันเสมอนะคะไม่ว่าทุกข์หรือสุขเนาะ มีทั้งทะเลาะเบาะแว้ง นี่แหละคือคู่ชีวิตนะคะยามเจ็บป่วย แต่ตอนนี้ไม่ได้ป่วยนะคะพี่น้องคะ ห่วงใยกันนะคะแค่นี้เองเนาะขอบคุณป๊าป๊า ดิกม ได้ไหม <laughs> เสกว่าติงแย่ <laughs> มุนิสตราสแตนนะ เซก <laughs> เขาบอกไม่รู้จะเช็คเจออะไรบ้างตื่นเต้นกว่าตัวเราอีกนะคะพี่น้องคะ เนาะ ข้างชานแรกไม่รู้เอ็กซเรย์อะไรคนเยอะมาก แต่มีแต่คนแก่นะคะแต่ตรงนี้มียายจ๋าคนเดียว มาเดี๋ยวเตรียมตัว เข้าห้อง เอ็กซเรย์ด้วยกันนะคะพี่น้องคะ สแกนเนาะ ป๊าป๊าบอกอะไร เป็นเรื่องสนุกไปได้เขาว่างั้น Thank you ป๊าป๊า รอกันค่ะ เรียบร้อยนะคะ กลับบ้านค่ะพี่น้องค่ะเวคานาแล้วซามันป๊าป๊า ขอบคุณป๊าป๊านะคะ มาดูเนาะเข้าไป8 นาทีพี่น้องขายายจ๋าจะเอาโทรศัพท์เข้าไปแล้วเขาไม่ให้เอาเข้าไป <laughs> ว่าจะไปถ่ายอุโมงค์ซะหน่อยเนาะ แล้วสามีคิดที่มาทำจริงๆแล้วเขาไม่มาก็ได้นะคะเขาคิดที่มานึกว่าหลังจากเอ็กซเรย์แล้วก็จะมีการพูดคุย เล่าสู่กันฟังแต่ไม่ใช่เลยเขาบอกไล่กลับบ้านด่วนเลย แล้วเดี๋ยวไปฟังผลที่หมอบ้านหมอประจำตัวของเรา กำหนดยายจ๋านัดหมอวันที่30อยู่แล้วเนาะ30นะคะฉีดยาคุมพอดีเราไม่ต้องนัด เดี๋ยวเราไปวันนั้นก็ค่อยไป ฟังผลเอาจะได้ไม่ต้องเสียเบิ้ลนะคะเข้าเครื่องเป็นครั้งแรกเนาะก็คือให้ถอดเสื้อในอะไรที่เป็นเหล็กดิจิตอลตุ้มหูอะไรพวกนี้ไม่มีพอดีเราไม่มีเนาะยางมัดผม เข้าไปนะคะ ใช้เครื่องปิดหู ไอตัวเล็กๆเสร็จแล้วมีหูฟัง พอลอยเข้าไปข้างในข้างบนเป็นจอทีวีใหญ่มาก เขาบอกว่าถ้าเกิดรู้สึกไม่ดีมีเครื่องบีบของหมอด้วยเนาะ ถ้ารู้สึกไม่ดีให้กดเรียกเลยนะถ้าเกิดไวรัสก็คือมีความรู้สึกที่ว่าอาจจะหันใจไม่ออกหรือจะอะไรอาจจะแพ้เคมีอะไรพวกนี้นะคะเพราะเขาจะมีฉีดเหมือนถุงน้ำเกลือเล็กๆอยู่ข้างๆที่เข้าไปเป็นในเครื่องอะนะอันนี้เราพูดเองไม่รู้พูดถูกพูดผิดนะคะ เข้าเครื่องเขาจะบอกทีเช็คอันนี้1 นาทีนะ เสร็จพอเสร็จ1 นาทีเขาก็จะบอกเช็คอินนี้อีก3 นาทีนะ2 นาทีนะรวมทั้งหมด8 นาทีนะคะคืออยู่ในเครื่องนั้น เนาะ แต่ ชอบมากเลยข้างในสวย <laughs> ข้างบนมันจอ ทีวีใหญ่ๆมีหนังให้เราดูมีเสียงนะเป็นหนังภาษาอังกฤษนะให้เราดู มันในความมุมมองของยายจ๋าเหมือนกับเขาจะให้เราเขาบอกให้นิ่งๆอย่าดิ้นอย่าติงนะคะสายตาให้จ้องมองไปข้างบน ไปที่จอทีวีพี่น้องขาเนาะออกมาแล้วออกมาแล้วนะคะเนาะกลับบ้านเดี๋ยวก็จะรีบๆไปรับ เด็กๆนะคะทันอยู่เนาะ สามีบอกว่าโหเร็วจัง รู้อย่างนี้ไม่มาซะก็ดีปะนะ <laughs> พอไปถามหมอ หมอก็ถามอ้าวไม่ไปพูดคุยหรืออธิบายอะไรให้ฟังเลยเหรอไม่ไม่ไม่ส่งหมอบ้านด่วนเลยคนละแผนก <laughs> ไปค่ะพี่น้องคะไปตามเด็กหมอ หนทางกลับบ้านสามีพามาอีกทางนึงนะคะเพราะจะได้รีบนิดนึง จะได้ไปรับเด็กๆที่โรงเรียนหิวเหมือนกันนะคะสามีบอกหิวชวนกินข้าวก่อนไหมตอนนี้3 โมง 3:33 นะคะ 33 นาทีแล้วเนาะ เบี่ยงรถ อากาศครึ้มอย่างนี้ทั้งวัน ยายจ๋าเอาร่มมาด้วยนะ ยายจ๋าเตรียมร่ม เตรียมทุกอย่างมาด้วยนะคะ กระเป๋าลูกใหญ่ เพื่อที่จะถือของเนาะ เผื่อฝนตกฝนริน แต่สุดท้ายก็ไม่มีอะไร ครึ้มๆอมๆ เหมือนมันจะตกก็ไม่ตกนะ เหมือนเขาเรียกอะไรนะ เห็ดจะออกหรือเปล่า <laughs> เห็ดจะออกหรือเปล่า บดๆแบบนี้เนาะ โชเฟอร์ของเรา ถึงจะเหนื่อยแค่ไหนนะคะ อย่าลืมว่าถ้าเรามีกำลังใจอยู่ข้างๆเนาะ คอยดูแลยามเจ็บป่วย อันนี้ก็สุดยอดละนะคะสำหรับยายจ๋าเนาะ ขอบคุณเขาจริงๆ กับคนคนนี้ผู้ชายคนนี้นะคะ เราดูแลเขา เขาดูแลเรานะคะ ผัวเมียบอกเลยว่า อย่างที่ไปฟังไลฟ์ยายหนูตอนที่มาถึงโรงพยาบาล อันนี้จริง การอภัยให้กับคนที่เจ้าชู้ ก็เหมือนนักโทษที่ให้อภัยแล้วก็ยังทำผิดอีกเนาะ เราไม่ได้เจออย่างนั้นเราก็โชคดีนะคะยายจ๋า โอเค สิ่งที่ผ่านมาต้องบอกอย่างนี้ อย่าเพิ่งรับประกันหรือการันตีอะไรโดยเด็ดขาดนะคะ เพราะว่าชีวิตเรามันไม่แน่นอนเนาะ ยายจ๋าก็ไม่ได้ว่า มันจะเกิดขึ้นไม่ได้ แต่ก็สาธุอย่ามาเกิดขึ้นกับเราเลยนะคะ เราก็อยู่ด้วยกันมานานแล้วเนาะกับสามีนี่ก็เข้า 20 ปีแล้วเนี่ย <laughs> สิ่งที่ผ่านมาที่เขาทำเราเห็นได้ชัดว่าเขาดูแลใส่ใจมากยามเจ็บป่วยนะ ยิ่งตอนท้องบอกเลยก้มใส่รองเท้าให้เมียเนาะ ดูแลอย่างดีนะคะ ผู้ชายคนนี้ สิ่งที่เราไม่เคยได้รับจากพ่อของลูกทางเมืองไทยคือสามีคนแรกนะคะของเมืองไทยทำไมยายจ๋าถึงบอกทุกคนพูดเสมอติดปากตัวเองว่ายายจ๋าโชคดีที่มีเขา โชคดีที่เขาให้โอกาสโชคดีนะคะ ที่เขา คอยดูแลยามเจ็บป่วยเนาะ ก็อยากให้ทุกคนโชคดีเช่นกันนะคะ แต่มันก็ เขาเรียกว่าความสุขแต่ละคนแตกต่าง ต้องบอกอย่างนี้เนาะ บางคนความหวังความต้องการก็แตกต่าง แต่ถ้าเราพอใจในสิ่งที่เราได้ สิ่งที่เรามีอยู่แล้ว มันก็จะไม่ทำให้เราทุกข์ใจนะคะพี่น้องขา ชีวิตมันก็แค่นี้แหละ ยายจ๋าถือด้วยมือ <laughs> ไม่ได้เอาไม้กันสั่นมานะคะ เฮ้ย ไม่ ป๊าป๊าขับรถซิ่งมาไหลไปตามเลยอะ <laughs> สายหน่อยนะคะวันนี้ ไปรับเด็กๆกันจ้า แล้วจะไปหาอะไรกินกันเนาะ ป๊าป๊าหิวมากไหม นิดน้อย เรากินอะไรดีอะ เรากินอะไรดีอะ ผัดทูน่าดีไหม ทูน่าบักเกอเลต อบทูน่าสปาเกตตี้ วัดวินแย เดี๋ยวดูแล้วกัน หมายความว่า เดี๋ยวเธอทำมาฉันก็กินหมดแหละนะ <laughs> โอเคจ้าไปกันนะคะ ถึงโรงเรียนพอดีเลย สวัสดีค่ะยาดา สวัสดีค่ะ น้องไอซ์ไปไหนอะน้องไอซ์อะ เดินพอดีเลยนะคะ มาถึงเด็กออกพอดีเลย ครูเดินส่ง เอากระเป๋าไปใส่ข้างหลังนะคะ รัดเข็มขัดเลย อะไรอะฉวยจัง สวัสดีครับน้องไอซ์ มิวสิกปะ
Mij gevonden?
สวัสดีครับ โอ
Riem aan.
้
Hoe hebben jullie ons gevonden?
มาม่าตั้งใจมารับมาม่าไปโรงพยาบาลมาไงอย่าเวตกมาม่าซิกมาม่านาซิกันฮะ
Oh, waar ben je gekomen zelfs?
Omdat op tijd papa willen jullie komen halen โอเคกลับบ้านกันลูก เอารัดก่อนแล้ว
Hier.
Ada mi dilanjut
สนเวก
Ah.
<laughs> ยังห่วงเพื่อนอีก
En je riem aan.
ริมอาน อาเลยยาดาวันนี้เหนื่อยไหมลูก เออหือ
Hallo.
วันนี้ทำอะไรบ้างอ่ะ มาม่าทำงานนะลูกนะ หื อเรา
Dat is grappig wat ik gedaan heb.
หิวป่ะ หิวป่ะเด็กๆหิวไหม
Mijn hield je.
ไม่หิวเยอะ <laughs> ไม่หิวเยอะแต่หิวนิดหน่อย <laughs>
Papa,
โอเค ไปบ้านกันได้แล้วนะคะ
volgende week dinsdag ga ik naar schoolreis.
Ja,
วันอาทิตย์
naar de grotten van Ham.
En laatste donderdag is het Frietjesdag.
แอลฟนักกูดลาปอต
En je gaat naar de grotten van Ham, hè.
A's, B's, A's en B's
วันนี้วันเขาเรียกอะไรนะผลสอบออก
zijn goede punten. Niet echt slecht voor punten, niet zo echt slecht.
โอเค เขาบอกว่าไม่ถึงกับ slack แต่ก็ไม่ super super good ดัน โอ เค
Ja, dat is niet zo heel, heel goed. Dat is niet zo.
<laughs>
Maar wel heel...
เขาบอกไม่ได้ดีซูเปอร์แต่ก็ไม่ได้
Nou,
slack เขาว่างั้น
mama, dat is niet heel, heel goed. Dat is gewoon heel goed.
โอเค โอเค
Gewoon heel goed.
<laughs> ขอให้ผ่านขึ้นป.5 ได้มาม่าก็ดีใจแล้วลูกเอ้ย
Blij.
เป็นยาวักมาลาตาเมซีนโอเค
Mama, maar ik zou zeggen dat jij gaat blijer zijn.
เขาบอกแม่มา happy แน่นอนกับ คะแนน
Wil je weten waarom?
ยา
Past.
เย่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 
Ik ga naar vijfde.
เขาบอก โอเค thank you ลูก
Schooljaar gedaan is, ben ik in vijfde.
เก่งมากลูก เขาบอกว่าเธอ happy แน่นอนเพราะฉันผ่านขึ้นป.5 แล้วเย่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  กลัวลูกตก
En ja, daar gaan naar het eerste terug.
En jij hebt hem bijgemaakt.
ยาดา คันเยนะเอสอะ
Ja, Yara gaat naar eerste leerjaar
ไอ้
en beginnen met huiswerk van school.
เย่ ยะเฟ
En met spreken en veel spreken.
วารกันแสน <laughs> อย่าพูดเยอะๆ จะได้เก่งๆ รู้ป้าขึ้นป.1 แล้วนะ เอาดีใจด้วยเย่เย่ฉลองกินอะไรดี
Jee, ijsje.
เย่เย่เย่
Papa, ik wil niet eens ijsjes.
ดีใจมากนะคะ ลูกชายบอกแม่เธอต้องมีความสุขแน่นอนเลย เพราะว่า ฉันสอบผ่านขึ้นป.5 ได้ ถึงแม้ว่าปุ้นจะไม่
Papa,
super good แต่ก็
mag ik eerst eten en een klein beetje spelen voor mijn leuk?
ไม่ slack เขาว่างั้นไม่แย่จนเกินไปพะนะ
Papa,
คักหลายบอฝรั่ง
mag ik eerst eten en een klein beetje spelen, want ik wil gewoon leuk hebben en dan beginnen huiswerk.
โอเค
Ah ja, voor wel eens
โอเคลูก
Voor
เหลถึงบ้านแล้วค่ะพี่น้องขาปะลุยกันในบ้านต่อนะคะ
van mijn...
ขอบคุณทุกกำลังใจเนาะวันนี้ก็ยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นตั้งแต่ก่อนไปโรงพยาบาลกลับมาจนถึงบ้าน
Ja.
รับเด็กๆกลับบ้านได้รับข่าวดีข่าวดีข่าวดีของมักซิมนะ Goed geluk นะมักซิมข่าวดีมามา dank je wel ที่ทำให้ มามา happy เย้
Yay!
you ก็ happy เหมือนกันพอ you ผ่าน
En als ik slechte punten heb, die hebben niet.
En wanneer moet je met je fiets naar school rijden?
Ja.
เอาเวลาหนู punten ไม่ดีแม่กลัวหนูไม่ผ่านไงลูก
Ik kan boos op mij zijn dan.
มาม่าไม่ boos ลูกมาม่าไม่โกรธไม่โกรธนะคะมาม่าดีใจมากเลย dank je wel ลูก Je kan goed gedaan เนาะน้องไอทำได้ค่ะแล้วยาดาด้วยนะครั้งหน้าต้องเป็นเรื่องของยาดาแล้วนะคะ อะไรบ๊ายบายกินเจอ
Bye bye.
บ๊ายบายยาดา มาถึงหิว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 นะคะ น้องยาดาสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยาดากินอะไรคะ
แฮมเบอร์เกอร์
แฮมเบอร์เกอร์ร้อนๆยังร้อนอยู่ละสิน้องไอซ์กินอะไรเอ่ย
กินไก่แม่
ข้าว ไก่ กับไข่
ไก่กิบ ไก่ไข่
ข้าว ไก่ไข่ข้าวนะคะ ทอดนี่เบอร์เกอร์เนาะ กับข้าวนะคะชีสข้างในแล้วก็ไข่เจียว ด้วย ยาดาจะกิน
ของมันไม่ใช่ แฮมเบอร์เกอร์เก็บ
Maar is die saus ervan?
เบอร์เกอร์
กิบเบอร์เกอร์ลูกฮะ
Ja, de saus moet ook.
Ja maar hij wil niet, hij wil ketchup. ยาดาร้อนยาดากินฮับกับมักซิมสักคำไหม มักซิมให้ปูฟหน่อยดิ
Ik weet hoe het smaakt. Heel lekker.
ไม่เอานะคะนางเลือกแฮมเบอร์เกอร์ เฮ้ยร้อนก็ใจเย็นสิลูก
Mama,
อย่าลูก
hamburger, kipburger.
อย่าแฮมเบอร์เกอร์กิบเบอร์เกอร์
We kunnen ook een hamburger maken met kipburger. Gewoon brood, kaas en voilà.
เนี่ย น้องไอ ชอบกิบเบอร์เกอร์กินกับข้าวนะแต่ว่ากินกับขนมปังก็ได้เนาะ ฝรั่งเราชอบกินกับข้าวนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจจ้าปิดท้ายด้วยเด็กๆกินกินถึงบ้านนะคะ ฝรั่งก็หิวจะไปหาอะไรกินต่อนะคะ แม่เนาะ ฝรั่งยาดาร้อนร้อน อุ้ย
Blazen, blazen.
ไปเอาส้อมมาสิลูก